ถ้า Hardware Wallet ของคุณพังหรือว่าหายเนี่ยแปลว่าเงินของคุณได้หายไปด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมปุงคุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live ช่องที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสินทรัพย์การเงินการลงทุนในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องวิธีการดูแลรักษาเจ้าตัว Hardware Wallet นั่นเอง หรือว่าพูดในอีกแง่หนึ่งก็คือวิธีการรักษาเงินหรือว่าเหรียญคริปโตของเรานี่แหละ เพราะในคลิปก่อนๆเนี่ยเมื่อนานมาแล้วเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปคลิปหนึ่งเพื่อที่จะอธิบายว่าทำไมคุณถึงควรจะมี Hardware Wallet ไว้สักตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าในวงการของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยการรักษาเงินเนี่ยยากกว่าหาเงินอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมมองด้านการลงทุนการเทรดเก็งกำไรอะไรเงี้ยที่หลายๆเหรียญเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ราคาเนี่ย shoot สูงขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ แต่ประเด็นก็คือเวลามันร่วงมันก็ร่วงแรงเนาะกำไรบางทีมันก็หายไปหมดเลย ซึ่งแน่นอนว่าการรักษาเงินในแง่นั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นก็คือเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนนะครับ แต่แน่นอนว่าวันนี้ก็จะไม่ได้พูดเรื่องนั้นนะนะ ที่จะพูดวันนี้ก็คือเรื่องของการรักษาเงินหรือว่าเหรียญคริปโตเนี่ยโดยการหาที่เก็บแล้วก็รักษาดูแลอย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่เคยได้ทำคลิปไปแล้วเนี่ยว่าวิธีที่ปลอดภัยแล้วก็ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการมี Hardware Wallet เป็นของตัวเองสักตัวนะครับ คือแน่นอนว่ามันก็อาจจะมีวิธีที่ดีแล้วก็ปลอดภัยกว่านี้นะครับ แต่ว่าพวกวิธีเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องแบบใช้ความรู้เยอะมากลงลึกไปถึงโค้ดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นวิธีนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะใช้ตังค์หน่อยแต่ก็ถือว่าเจ็บแต่จบนะครับ ก็คือซื้อมาแล้วก็เรียนรู้วิธีใช้นิดหน่อยเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยแล้วก็เก็บ seed ให้ดีเนี่ยคุณก็จะได้รับความปลอดภัยมากเพียงพอที่จะลงทุนในวงการนี้ได้นะ ซึ่งเจ้าตัว Hardware Wallet เนี่ยมันก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้เลือกกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่หน้าตามก็จะคล้ายๆตัวของ ยู เอส บี Flash Drive นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมานะครับ หลังจากที่คุณซื้อมาใช้เนี่ยด้วยความว่าหน้าตามก็คล้ายๆ Flash Drive นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้กระเป๋า Wallet ของคุณได้เนี่ย คุณต้องเชื่อมต่อมันกับคอมอะเนาะ เพราะฉะนั้นอารมณ์เวลาที่คุณใช้งานเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณได้เก็บ Bitcoin ไว้ในนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งประเด็นก็คือมันก็เลยเกิดความหวาดกลัวแล้วก็ paranoid นะครับ ก็คือ Bitcoin ผมอยู่ในนี้ไง ถ้าเกิดว่าตัวนี้พังหรือว่าหายหรือว่าเป็นอะไรไปเนี่ย เอ๊ะ Bitcoin ฉันจะหายไปด้วยใช่ไหม แล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยไอ้วัสดุอุปกรณ์ที่เอามาทำเนี่ยมันก็เป็นพลาสติกที่ดูก๊องแก๊งเหลือเกินนะผมขอให้ดูนะ แล้วก็แม้แต่ปุ่มกดของมันเองเนี่ยมันก็ดูแบบหลวมๆมานะ เนี่ยผมพยายามจะกดให้ดูนะ ไม่รู้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่านะฮะ ซึ่งหลายคนที่ซื้อ Hardware Wallet มาแล้วเจออะไรแบบนี้ก็อาจจะสบถได้ว่าฉันจะต้องมาเก็บ Bitcoin ไว้ในเครื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันดูก๊องแก๊งขนาดนี้เนี่ยนะ มันจะเก็บอยู่ไหมเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยก็อาจจะมีคำถามตามมานะครับว่าไอ้เจ้า Hardware Wallet เนี่ยมันมีอายุการใช้งานกี่ปีนะครับ มันต้องเปลี่ยนบ่อยๆหรือเปล่า เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เป็นสายโฮนะครับกะว่าเก็บ Bitcoin ยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ย ถ้าเกิดว่าฉันซื้อ Hardware Wallet มาเนี่ยเก็บ Bitcoin ไว้แล้วก็ใส่ตู้เซฟเอาไว้เนี่ยกว่าที่มันจะถึงลูกหลานเนี่ย มันจะยังต่อได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยกะเก็บเป็น สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี ร้อย ปีเนี่ยโอ้โห พลาสติกย่อยสลายไปแล้วแน่เลยบิตคอยจะละลายหายไปได้หรือเปล่าเนี่ยซึ่งถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีคำถามเหล่านี้ที่อยู่ในใจเนี่ยผมขอบอกเลยว่าคุณใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะความจริงแล้วเนี่ยถ้าคุณได้เข้าใจการทำงานของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Hardware Wallet เนี่ยคุณจะรู้ว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเล็กมากๆเลยนะครับเพราะว่าความจริงแล้วนั้นบิตคอยของเราน่ะมันไม่ได้อยู่ในนี้นะครับคำถามคือมันอยู่ในไหนล่ะเออถ้าให้ตอบแบบตรงๆแต่มันจะดูกวนๆหน่อยนะก็คือบิตคอยมันอยู่ทุกที่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวของบิตคอยแล้วก็คริปโตเคอเรนซีส่วนใหญ่อะมันไม่ได้มีตัวเหรียญจริงๆนะครับแต่ว่ามันเป็นระบบบัญชีเท่านั้นซึ่งมันมีการกระจายศูนย์ของการเก็บข้อมูลบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆการที่คุณบอกว่าคุณมีหนึ่งบิตคอยน์น่ะคุณไม่ได้มีหนึ่งบิตคอยน์หรอกซึ่งความหมายก็คือจริงๆแล้วถ้าคุณบอกว่าคุณมีหนึ่งบิตคอยน์อ่ะหนึ่งบิตคอยน์ไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณหรอกแต่ว่าหนึ่งบิตคอยน์นั้นรวมถึงทุกๆบิตคอยน์เนี่ยมันลอยอยู่ในอากาศนะครับแต่ว่าในบิตคอยน์ต่างๆนั้นน่ะมีบิตคอยน์อยู่จำนวนหนึ่ง บี ที ซี นะครับที่คุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่า Hardware Wallet ของคุณเนี่ยจะถูกทำลายไปกี่เครื่องกี่รอบหรือว่าทำหายกี่ครั้งเนี่ยบิตคอยน์ของคุณก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่เข้าใจครับด้วยชื่อของมันที่เรียกว่า Hard Wallet ทำให้หลายๆคนเนี่ยนึกภาพของกระเป๋าสตางค์เนาะถ้าเกิดว่ากระเป๋าสตางค์ของเราเนี่ยถูกทำลายหรือว่าทำหายเนี่ยเงินที่อยู่ในกระเป๋ามันก็จะหายไปด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วหลักการทำงานของ Hard Wallet เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกระเป๋าสตางค์เลยนะครับแต่มันเหมือนกับสิ่งสิ่งนี้นะครับนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองโอเคมันเหมือนกันยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามเปรียบเทียบให้ฟังนะครับคุณเลือกที่จะเก็บคริปโตเคอเรนซีด้วย Hardware Wallet เนี่ยจะมีตัวละครประมาณสามตัวด้วยกันที่จะมาเกี่ยวข้องกับคุณนะครับตัวแรกก็คือตัวของ Hardware Wallet นั่นเองส่วนตัวที่สองก็คือเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่คุณต้องการเก็บซึ่งในที่นี้ผมจะให้เป็น Bitcoin นะครับส่วนตัวละครตัวที่สามที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือตัวของ Seed Phrase หรือว่า Private Key นั่นเองนะครับซึ่งคุณเนี่ยจะได้รับ Seed Phrase ตอนที่เปิดเข้าใช้งาน Hardware Wallet ครั้งแรกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวนี้แหละครับที่สำคัญที่สุดที่หายไม่ได้ต้องเป็นความลับให้ใครรู้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นกุญแจลับนะครับที่ทำให้คุณสามารถเข้าใช้งานบัญชีของคุณได้เพียงผู้เดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่ต้องรักษายิ่งชีพเนี่ยไม่ใช่ตัว Hardware Wallet นะครับแต่ว่าเป็น Seed นี่เองก็คือต้องเป็นความลับไม่ให้ใครรู้นะครับแล้วก็พยายามอย่าถ่ายรูปมันด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้ Seed ของคุณเนี่ยถูกเข้าถึงด้วยแอปพลิเคชันต่างๆในมือถือได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเก็บ Bitcoin ไว้ให้ลูกให้หลานเนี่ยสิ่งที่ต้องใส่ตู้เซฟเนี่ยไม่ใช่ Hardware Wallet นะแต่ว่าเป็น Seed Phrase หรือว่ารหัสผ่านที่เป็นคำพูดสิบสองคำหรือว่ากี่คำก็แล้วแต่แล้วแต่รุ่นนะครับคือตัวนี้แหละที่ต้องเอาใส่ตู้เซฟนะครับซึ่งมาถึงจุดนี้หลายๆคนก็อาจจะงงอยู่นะครับรวมถึงผมก็พูดค้างไว้ด้วยนะครับว่าอารมณ์เวลาคุณใช้ Hardware Wallet เนี่ยคล้ายๆคุณใช้โทรศัพท์มือถือคือมันเหมือนกันยังไงครับผมจะเปรียบเทียบให้ฟังอย่างนี้คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้เวลาคุณซื้อโทรศัพท์มือถือกันเนี่ยแอปพลิเคชันที่คุณใช้บ่อยๆก็คงหนีไม่พ้น เรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ TikTok YouTube อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งพวกแอปพลิเคชันเหล่านั้นเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนเหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆ นั่นเองนะครับ เพราะอย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับว่าเหรียญคริปโตพวกนี้ก็จะมี chain เป็นของตัวเอง ก็คือเหมือนมี network ของตัวเองนั่นแหละ ก็เหมือน Facebook กับ ไลน์ ที่มี Ecosystem ของตัวเองอะนะ ซึ่งเวลาที่คุณต้องการจะเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ย ยกตัวอย่างเช่น Facebook เนี่ย คุณก็ต้องมีบัญชีของ Facebook ก่อนถูกไหมฮะ ซึ่งการใช้งานครั้งแรกเนี่ยคุณก็ต้องสมัครเปิดบัญชีก่อนนะครับ เพื่อที่จะตั้ง username password นะครับ มันก็เปรียบเสมือนกันที่คุณเข้าใช้งาน Hardware Wallet ครั้งแรกเนี่ย คุณก็ต้องทำการสมัครบัญชีก่อนนะครับ ซึ่งการสมัครบัญชีที่ว่านั้นก็คือการสร้าง seed phrase แล้วก็ private key ของคุณนั่นเอง ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ รหัส Facebook เนี่ยเป็นความลับยังไง seed phrase ก็เป็นความลับอย่างนั้น แถมตัว seed phrase เนี่ยด้วยความว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยมันยิ่งต้องเป็นความลับมากขึ้นไปใหญ่นะครับแต่ถ้าหากคุณมีบัญชีหรือว่า seed phrase อยู่แล้วเนี่ย คุณก็สามารถเอา seed ของคุณที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาเปิดการใช้งานในเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ มันก็เลยเปรียบเสมือนเวลาที่คุณซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมี Account Facebook ไว้อยู่แล้วเนี่ย คุณก็แค่ทำการล็อกอินเข้าไปในเครื่องใหม่นะครับ Facebook ของคุณก็จะเป็น Facebook ตัวเดิมนะครับ สามารถใช้งานต่อได้ มันก็เปรียบเสมือน Bitcoin แล้วก็คริปโตตัวอื่นๆนะครับ พอซื้อเครื่องใหม่มาก็สามารถใช้งานต่อได้ทันทีนะครับ ไม่ได้หายไปไหน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามว่าจะดูแลรักษา Hardware Wallet ของคุณยังไง ต้องซีเรียสกับมันมากแค่ไหนเนี่ยคำตอบก็คือให้คุณดูแลรักษาเสมือนว่ามันเป็นโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับ ถ้ามันเก่าเกินไปหรือว่าช้าแล้วก็เครื่องรวนเนี่ยก็พิจารณาเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นหลักในการเลือกซื้อเลือกใช้ Hardware Wallet เนี่ยเรื่องความคงทนเนี่ยอาจจะพิจารณาเป็นข้อหลังๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้พิจารณากันเป็นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องความปลอดภัยนั่นเอง เพราะว่าถ้าเราถึงขั้นที่ยอมลำบากในการกดปุ่มเพิ่มเติมเนี่ยเวลาใช้ Hardware Wallet แล้วก็ยอมเสียเงินหลักพันเนี่ยจุดประสงค์หลักๆก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องความปลอดภัยจริงไหมล่ะครับ ซึ่งก็อย่างที่เคยได้เล่าในคลิปก่อนไปว่า Hardware Wallet เนี่ยมันก็มีให้เลือกในตลาดหลายตัวนะครับ ถูกแพงใหม่เก่าใช้ยากใช้ง่ายก็ว่ากันไป แต่ถ้าคุณให้ priority กับเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Trezor เนี่ยกินขาดจริงๆนะครับ เพราะสิ่งเดียวที่จะสามารถพิสูจน์ด้านความปลอดภัยได้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการอยู่มานานแล้วไม่ถูกแฮ็กนะครับ ซึ่งตัวของ Trezor นั้นก็เป็น Open Source แล้วก็เปิดมานานถึง แปด ปีนะครับ ก็ไม่เคยโดนแฮ็กนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า Trezor เนี่ยไม่ได้จ่ายค่าโฆษณามานะ แต่ว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรจะซีเรียสจริงๆนะครับ ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยในวงการคริปโตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีการแฮ็ก wallet ต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับ มีการหลอกกันทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบอกตรงๆว่ามันใกล้ตัวมากกว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็มีคนรู้จักที่โดนแฮ็กเหมือนกันนะครับ คือเขาเก็บเหรียญของเขาไว้ใน MetaMask นะครับ แล้วก็เหมือนจะโดนแฮกเกอร์เนี่ยเขียนบอทเข้ามาโอนเงินเขาออกจาก MetaMask ไปนะฮะ ซึ่งสาย DeFi ก็จะถามตามมานะครับว่าถ้าซื้อ Hardware Wallet แล้วเนี่ยใช้ร่วมกับ MetaMask ได้ไหม ก็ต้องบอกว่าทาง สอง ยี่ห้อหลักๆ ก็คือ Trezor แล้วก็ Ledger เนี่ยใช้ร่วมกับ MetaMask ได้ แล้วประเด็นสำคัญเนี่ยถ้าคุณใช้ร่วมกันเนี่ยเหรียญของคุณจะถูกเก็บไว้ใน private key ของ Trezor แล้วก็ Ledger นะครับแปลว่าต่อให้ MetaMask ของคุณจะโดนแฮ็กเนี่ยแต่แน่นอนว่าเหรียญของคุณจะไม่หายไปไหนนะครับเพราะว่ามันอยู่ในบัญชี Ledger แล้วก็ Trezor นั่นเอง ซึ่งทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับตระหนักถึงความปลอดภัยนั่นเอง บางทีตอนที่คุณเงินน้อยเนี่ยคุณอาจจะยังไม่โดนแฮ็กแต่ใช่ว่าคุณจะปลอดภัยนะครับ บางทีแฮกเกอร์เนี่ยรอให้คุณรวยก่อนแล้วก็แฮกคุณทีเดียวเนี่ยเรียกว่าเจ็บมากๆนะครับลงทุนแทบตายไม่รู้ลงทุนให้ใครกันแน่นะฮะซึ่งจริงๆผมก็อยากเชิญชวนให้คุณเลือกซื้อเลือกหา Hardware Wallet ที่เหมาะสมกับตัวคุณเองนะครับแต่ว่าใครที่เวลาศึกษาน้อยเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้ Trezor นะครับอันนี้ถ้าคุณได้ไปติดตามเหล่าผู้เชี่ยวชาญในเพจอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาก็ใช้เหมือนกันนะนะไม่ได้ว่าลำเลียงอะไรแต่ว่าเรื่องนี้ซีเรียสจริงๆนะครับทีนี้คำถามคือซื้อจากไหนผมก็แนะนำให้ซื้อจากเว็บไซต์ Official นั่นเองนะครับโดยชื่อเว็บไซต์ของเขาก็คือ trezor dot io นะครับ T R E Z O R dot I O นั่นเองพอเข้ามาในหน้าเว็บไซต์เราเนี่ยก็คลิก get your Trezor นะ แล้วมันก็จะมี สอง รุ่นให้เลือกนะครับ ก็คือ Trezor วัน กับ Trezor Model T ซึ่งเจ้าตัว Model T เนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันอะไรให้เล่นเยอะ แต่ถ้าจะเอาเฉพาะเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็ Trezor วัน รุ่นเล็กเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอนะครับผม ทีนี้ก็คลิก Get your Trezor วัน นะครับ ซึ่งทีนี้มันก็จะมี สอง สีให้เลือกกันเนาะราคา สี่สิบเก้า ยูโร เท่าไหร่กันเชียว สี่สิบเก้า ยูโร ก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะครับ มี สอง สีให้เลือกนะครับ มีขาวกับดำนั่นเอง ทีนี้พอกด add to cart นะฮะก็คือเอาใส่ไว้ในตะกร้าเนี่ย สิ่งต่อมาที่คุณจะพบก็คือค่าส่งแพงมากนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยูโรนั่นเอง หรือว่าประมาณเกือบเกือบแปดร้อย บาทนะครับ แหมเครื่องพันแปดค่าส่ง แปดร้อย นะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยต้นทุนของคุณเนี่ยประมาณ สองพันเจ็ดร้อย บาทแล้วนะครับ นอกจากนี้ความพีคยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนที่ Trezor ที่คุณสั่งเนี่ยมาถึงไทยนะครับ ตอนที่ถึงสนามบินแล้วเนี่ยเขาจะยังไม่ทำการส่งให้คุณทันทีนะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้ต้องผ่านด่านของศุลกากรนะครับ ก็จะมีสายเรียกเข้าเข้ามานะครับว่าสวัสดีครับจาก ยู บี เอส นะครับ ก็คือขนส่งโดย ยู บี เอส เนาะเขาจะแจ้งคุณว่าสินค้าตัวนี้มีค่าใช้จ่ายภาษีเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมได้สั่งมาเนี่ยภาษีแต่ละรอบโดนไม่เท่ากันนะครับ เฉลี่ยต่อเครื่องเนี่ยบางทีก็ หนึ่งร้อย บาท หรือบางทีก็ขึ้นไปเครื่องละ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็แล้วแต่รอบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมีความยุ่งยากแล้วก็ล่าช้าพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมว่าแนะนำเหลือเกินนะครับว่าถ้าคุณต้องการจะซื้อเนี่ยก็อยากให้ซื้อกับ Official ดีกว่า ซึ่งจะช่วยลดปัญหาการถูกสอดไส้ระหว่างทาง หรือว่าการเจอสินค้าปลอมนะครับผมแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นวิธีการซื้อแล้วรู้สึกว่ามันปวดหัวแล้วก็ยุ่งยากจริงๆเนี่ยผมก็เลยได้นั่งปรึกษากับทางทีมงานนะครับว่าเออเราจะทำยังไงดี นอกจากทาง Digital Asset เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆได้มีความรู้ในการเข้าถึงโลกคริปโตแล้วก็ DeFi มากขึ้นเนี่ย ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้าถึงวิธีการรักษาเงินไว้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าผมก็ขายของไม่เก่งนะ แต่ว่างานนี้ไม่อยากขายก็ต้องขายนะสำหรับใครที่ไม่สะดวกจริงๆในการซื้อจาก Official เนี่ยก็ทาง Digital Asset เนี่ยก็เลยนำมาขายเพื่ออำนวยความสะดวกให้นะครับ ก็สำหรับรุ่นที่ทางเพจเอามาขายเนี่ยก็เป็นตัวของ Trezor One นะครับ มีให้เลือก สอง สีก็คือสีดำกับสีขาวนั่นเอง ขายในราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เรียกว่าพอๆกับสั่งจาก Official เลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าสั่งเครื่องเดียวนะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็แอดไลน์ไปที่ at digital asset live นะครับ มีแอดด้านหน้าด้วยนะ ก็สามารถแอดไลน์ทักไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็จะมีน้องแอดมินน่ารักน่ารักนะฮะช่วยตอบแชทให้ อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงผมจะขายเดี๋ยวผมก็ไม่แนะนำให้ซื้อกับผมนะครับ ขายภาษาอะไรวะ คือผมแนะนำให้คุณซื้อกับ Official ดีกว่านะครับ น่าจะอุ่นใจกว่า ไม่ต้องมาคิดเล็กคิดน้อยนะครับว่าไอ้แว่นคนนี้มันจะโกงคุณหรือเปล่านะฮะ ก็น่าจะสบายใจกว่านะครับ ตกลงขายไหมเนี่ยอ่ะก็นั่นแหละครับ ก็สำหรับเจตนาของคลิปคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยให้คุณได้รักษาความมั่งคั่งของคุณเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าในวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ต้องเรียกว่าโหดเหลือเกินลำพังเพียงแค่ความรู้ความสามารถในด้านการลงทุนเนี่ยยังไม่ครอบคลุมเพียงพอที่จะทำให้คุณรักษาเงินของคุณเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าเรื่องความรู้ความเข้าใจต่างๆ ด้านความปลอดภัยเนี่ยก็สำคัญมากๆเหมือนกัน แน่นอนว่าหลังจากนี้ผมอาจจะทำ tutorial ต่างๆ เพื่อสอนวิธีการใช้งาน Trezor รวมถึงการวิเคราะห์เจาะลึกรายละเอียดต่างๆ ว่าทำไม Trezor มันปลอดภัยแล้วก็มีความเสี่ยงอะไรบ้างเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าองค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยมันก็มีประโยชน์มากๆครับ เพราะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การเสริมความมั่นใจ แต่มันจะทำให้คุณได้รับรู้แบบเชิงประจักษ์ว่า Hardware Wallet เหล่านี้มันมีวิธีการยังไงถึงรักษาเงินของคุณเอาไว้ได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ และสำหรับช่อง Digital Asset Live ช่องนี้ผมก็ตั้งใจจะทำมาเพื่อเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับ Digital Asset Cryptocurrency Blockchain แล้วก็ เอ็น เอฟ ที อะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ถือว่าเป็นเทรนด์ขนาดใหญ่ของโลกที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของทุกๆคนแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเพียงแค่ช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีเท่านั้นเองทำให้มันมีความคลุกรุ่นของความรู้มากมายนะครับ มีความเข้าใจถูกเข้าใจผิดต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็มีการฉกฉวยโอกาสจากมิจฉาชีพนั่นเองนะครับ อย่างในคลิปวันนี้ก็จะเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัย เพื่อจะเป็นหนึ่งในช่องทางในการป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพเหล่านั้นนะครับ อย่างไรก็ตามมันไม่ได้หมายความว่าข้อมูลที่ผมพูดมาเนี่ยมันจะเป็น fact แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะด้วยความคลุกรุ่นของวงการนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีข้อมูลบางอย่างผิดพลาดได้ ผมก็เลยอยากจะให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่ทำให้ทุกคนได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับ เพื่อที่หลังจากที่เพื่อนๆได้ถกเถียงกันเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นองค์ความรู้ที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมปุงก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ